อ่าจุงกะสวัสดี มาอีกที่หนึ่ง เราก็มาถึง เราขับรถมาไม่ไม่ถึงพอสองกิโลนะครับ ดีว่าสองกิโลไม่ถึงพอ พอห้ากิโลมั้ง มาเจอด่านอีกแล้วครับพี่น้องมาสะดุดกรวยอีกนี่ กำลังสะดุดกรวยอีก นี่ครับ ตรงนี้ตั้งอยู่ตรงสามแยกเลยเออ นี่สามแยกเลยล่ำอยู่สามแยกเลย นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับตั้งด่านอยู่สามแยกเคยเห็นไหมพี่น้อง เคยเห็นไหมนี่ ตั้งด่านอยู่สามแยกอ่ะ เออนี่ ชุมแพก็มีนะเมื่อกี้ชุมแพเขาก็ตั้งแล้ว ตรงนี้เขาก็ตั้งอีกเออนี่ ครับ อ่ะ โอเค โอเคเดี๋ยวผมจอดได้โอเคเดี๋ยวผมจอดโอเคเดี๋ยวผมจอดจอดโอเคได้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 สบายมาก อ่าเรียกผมจอดนะ อ่าเขาเรียกผมจอดนะพี่น้องอ่า โอเค เมื่อเรียกผมจอดผมจอด โอเค ครับสวัสดีครับมีเหตุอันควรเชื่ออะไรบ้า เรียกผมมาทำไม
ไม่เป็นไรหรอกพี่ไม่เป็นไร
เอ้าไม่ไม่ไม่เป็นไรได้ยังไงก็เรียกผมนะคนนั้นเรียกผมนะ
อ๋อเขาคงลักษณะเข้าใจผิดมั้งเข้าใจผิดมั้งเห็นพี่ไม่ลดกระจกก็เลยคุย
เป็นเพราะอะไร ฮะ ยี่ไม่เลิกกระจกได้ยังไงรถกระจกผมใสนะ
เพราะ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยพี่ถึงด่าน
เออเมื่อกี้ยังตั้งด่านอยู่
อย่างนี้นะพี่พอถึงด่านเสร็จเราลดกระจกนิดนึงนะพี่นะโอเค
เออ โอ้โหรถผมใสขนาดนี้ทำไมต้องรถครับนี่
โอเคพี่ ได้เลยพี่ลดลดนิดนึงพี่ถึงด่าน
ใสไหมฮะพี่น้อง นี่คือคือคือการสงสัยใช่ไหมฮะนี่คือช่อง
ไปได้เลยพี่ไปได้เลย
คือช่องที่สงสัยผมใช่ไหม และคันอื่นทำไมไม่เรียกเหมือนผมล่ะ เอ๊ะว่า ริดรอนสิทธิ์ ของการเดินทางนะครับพี่น้อง อ่า ผมกำลังเดินทางดีๆนะครับเรียกผมทำไม นี่ฮะ เรียกผมเพื่อ เรียกผมทำไมฮะเมื่อกี้
จอดหน้าด่านครับ
จอดหน้าด่านอ๋อเหรอ
อ่าจอดหน้าด่านครับ
จอดหน้าด่านเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน จอดหน้าด่าน ครับ
มาจอดรถหน้าสงสัย
ครับผมวินัยครับ รถรถอะไรเข้าครับ นี่เด้เข้าทางนี้ก็ได้เด้ อ๋อถ่ายเข้า โอเค อ่า นะ อะไรอีก อ่ะตามตามเต็มที่เลย ขออภัยอีกหนึ่งเมตรหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรถึงด่านจุดตรวจเอ๊ะทำไมเขาถึงไม่อยู่ตรงนี้ทำไมไม่อยู่ทางนู้นหรืออยู่ทางนู้นก็ได้ใช่ไหมอยู่ทางนู้นก็ได้หรืออยู่ทางนู้นก็มาจากชุมแพก็ได้นะครับไอ้ป้ายนี้มันสมควรที่จะอยู่ นู่นครับ ครับร้อยห้าสิบเมตรแต่มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเออแปลกไหมพี่น้อง ยังแปลกนะครับ ยังแปลกไหมฮะพี่น้องแปลกนะ เอ๊ะ <coughs> การตั้งจุดตรวจมันต้องบอกบอกว่าอีกหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรถึง จะมีจุดตรวจแต่ตรงนี้นะครับเลยชุมแพมามานิดเดียวฮะถึงภูเขียว ก็มี ด่านแล้วครับ เอ๊ะแปลกนะครับทำไมเขาตั้งด่านในเส้นทางเดียวกันน่ะซ้อนอีกกันอีกนะครับประมาณนี้นะครับ นี่คือวิธีการตั้งด่านแล้วผมมาทำไมเขาถึงเลิกไปทำไม นี่ เป็นไงฮะ จอดหน้าด่าน <coughs> นี่ฮะ จุดตรวจภูเขียวสภ.ภูเขียวนะฮะ ตรงนี้นะ แต่ผมไม่ได้ไปยูนอยู่ อันนี้มันมีกรวยกั้นผมไว้นะฮะ นี่ฮะ สุชาตินะครับพันตำรวจ ตรีสุชาติ ครับ อ่า ทำไมไม่ปฏิบัติหน้าที่ล่ะแล้วเรียกผมทำไมไม่ตรวจผมเออ แปลกไหม ดูใบขับขี่ผมไหมไม่ดูเนี่ยกรวยแค่นี้แหละครับ แค่นี้เองครับ ริดรอนสิทธิ์ของประชาชนไหมฮะ เออ <coughs> ผมมา ตอนที่ผมมามีตำรวจนะฮะแต่ตรงตอนนี้ไม่มีตำรวจแล้วไปไหนหมดไม่รู้ เข้าในป้อมป่ะ อ่าเข้าในป้อมหมดแล้ว นี่ครับ ตรงนี้น้องสองห้องครับ น้องสองห้องตรงนี้ฮะ หนองสองห้องสภ.สถานีตำรวจ ภูเขียวครับ มาดูกันนะภูเขียวเขาตั้งด่าน ครับภูเขียวตั้งด่านอยู่ประมาณนี้ครับ โอ้นี่ตำรวจเขาอยู่ฝั่งนี้หมด แต่ป้ายเนี้ย น่าสมควรที่จะอยู่ฝั่งนู้นนะ
ยังไม่ได้ไปตั้งครับพี่เพิ่งลงเพิ่งลงเพิ่งลงมาครับ
อ๋อ อันนี้สารวัตรโอ้ผู้กองเนาะ
ครับผมเพิ่งเพิ่งลงมาครับ
โอ้เพิ่งลงมาตรวจอะไรบ้างครับท่าน
ก็กวดขันวินัยจราจรนะครับผม
อืมกวดขันวินัยจราจร
ครับผม
แต่เมื่อกี้เขาเรียกผมนะ่ะเขาตรวจอะไรผมทีนี้
ไม่ไม่เห็นพี่จอดรถเขาก็เลยเรียกไปสอบถามเฉยๆว่าจอดรถทำไมเขาเลยไปจอดไปว่ามีอะไรเผื่อได้ช่วยเหลือกันครับพี่
อ๋อ ผม ครับก็ตอนนี้ไม่มีค่า ค่าแก๊ส
ค่าแก๊สหมายถึง
โอ้ผมไม่มีเอาช่วยเหลือเนาะท่านบอกว่าช่วยเหลือกัน
ก็ไม่เป็นไรถ้าพี่มาช่วยผมก็ช่วยได้ในส่วนที่บางบางส่วนพี่
<laughs> ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ไม่ไม่ถ้า
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
ถ้าถ้าประชาชนเดือดร้อนเนี่ยขอขอความช่วยเหลือในส่วนไหนที่เราช่วยได้เราก็จะช่วยครับผม
อ๋อ ครับพูดเล่นก็เห็นน้องเขาเรียกผมผมเอ๊ะมันขัดข้องอะไร
เมื่อกี้ได้ยินวิทยุอยู่ว่าเอ๊ะมีรถจอดเอารถจอดทำอะไรเราไปดูซิว่ามีเหตุอะไรให้ขอความช่วยเหลือไหมก็เลยไปเรียก
อ๋อ ตั้งกล้อง
ครับผมก็ไม่เป็นไรพี่พี่พี่จะตัดเดินก็ได้มันเป็น
ตั้งกล้องเนี้ย <laughs> โอเคทำไปอ่ะทำไป
สิทธิ์ของพี่ ครับผมครับผมไม่เป็นไรครับพี่
ครับ นี่ครับ
เดี๋ยวเราก็ป้ายไปวาง
สน
เอาป้ายไปวาง
ภูเขียว ครับ
เดี๋ยวรอนายประชุมแถว
นี่ฮะ อ๋อต้องเอาป้ายนี้ไปตั้งอยู่นู่นใช่ไหม
ใช่ครับผมก่อนที่
อ๋อนี่ไงครับ
พอดีพอดีเพิ่งวาง
คือร้อยห้าสิบเมตรร้อยห้าสิบเมตรต้องไปตั้งอยู่นู้นเออโอเค
ใช่ครับผมนู่นก็ก็
ครับ
เพิ่งมาลงเพิ่งวางกลวยเสร็จแล้วเดี๋ยวรอนายประชุมแถวแล้วก็เราก็ถึงจะเริ่มปฏิบัติครับผม
อ๋อยังไม่ปล่อยแถวใช่ไหมนี่
ครับผมเพราะว่าแผนของเรามันเก้าโมงถึงเที่ยงแล้ว
อ๋อ ครับ ก็เมื่อกี้เมื่อกี้ผมมาจากชุมแพก็มีอยู่ด่านหนึ่งแล้ว
ครับผม ครับ
แต่ตรงนั้นก็เขาตั้งอยู่
ของ ของชุมแพมันเขตภาคภาคสี่ครับของนี้ของเขตเขตภาคสามครับผม
ครับ ก็ชุมแพเนี่ยเขาตั้งแบบไหนรู้ไหม เขาตั้งอยู่ตรงไฟแดงเลย
อ๋อ
เออยืนจับอยู่ไฟแดงเออ
อันนี้ไม่ทราบครับแล้วแต่แผนแล้วแต่แผนที่เขาขอใช่ไหม
อันนี้ก็ผมก็สงสัยเหมือนกันนะยุทธวิธีเขาตั้งด่านแบบนั้นหรือเออตามจริงมันต้องบอกหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรใช่ไหมเออนี่
ครับผมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเราเรากำลังจะไปวางแต่ว่าเรารอตั้งเสร็จแล้วเราก็รอกำลังมาแล้วก็จะรอประชุมแถวแล้วก็ให้มันเรียบร้อยก่อนเราถึงจะลงปฏิบัติครับ
พอจะถึงกลวย เออ ครับ ครับ อ่าอันนี้ท่านกับ เอ่อท่านผู้กองเนาะ
ครับผม
แกกำลัง จะปฏิบัติหน้าที่อ่าเราก็จะเดินทางไปอีกยาวไกลเนาะอีกประมาณอีกข้าว
เดินทางไปไหนครับพี่
กรุงเทพ
โอ้กรุงเทพ
ครับ มาจากประชุม
อ่าเห็นในลูกน้องไปดูนึกว่าเห็นรถจอดมีอะไรไหมเราไปสอบถามที่ว่ามีอะไรให้เราได้ช่วยเหลือไหมก็เลยไปไปสอบถามดูครับผม
ครับ ครับ จะมีแล้วตัวระดับเครื่องจะเข็นไหวบ่
อะไรนะครับ
ระดับเครื่องจะเข็นไหวบ่
เอ้าก็เราก็ช่วยถ้าเราเข็นไม่ได้เราก็พี่ต้องการแบบไหนรถพี่ติดพี่ติดขัดอะไรไหมต้องต้องเรียกช่างไหมผมผมก็ได้ไปสอบถามครับพี่
อ๋อ โอเค โอเคโอเคโอเคอ่ะทำงานทำงานเนาะครับ
ครับผมครับผมพี่
โอเคผมก็จะเดินทางต่อนะครับพี่น้อง
ครับผม
โอเคเนาะ
เดี๋ยวรอกำลังแป๊บนึงเราจะให้ท่านสารวัตรเก็บปล่อยแถวครับผม
โอ้ครับผมโอเคโอเคตามนั้นครับยุงกะสวัสดีครับ
เยี่ยมพี่เยี่ยม
คนที่มาชมครับผม
น้ำหรือยัง
ครับ อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีน้ำอยู่มีน้ำอยู่ครับโอเคครับก็ไม่มีอะไรนะครับคือท่านก็ทำหน้าที่ของท่านไป ภูเขียว โอเค ประมาณนี้ครับ ก็เราก็จะเดินทางไปอีกยาวไกลอยู่ครับ เนาะเราก็ขอเดินทางต่อ